ท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ขอพบก,กับบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องของกรรมเก่าที่ตามภาษาวาลีท่านเรียกว่าบุพกรรมคือกรรมของกันหาและชาลีในเรื่องนี้ปรากฏว่าบรรดาประชาชนในสมัยปัจจุบัน พากันโจมตีองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสนาสมาราสัมพุทธเจ้าอยู่เน่องเนืองความจริงการโจมตีพระพุทธเจ้านี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับบรรดาผู้พูดเพราะเรื่องราวต่างๆมันผ่านพ้นไปนานแล้ว แต่เห็นทางมีอยู่ทางเดียวคือว่าจะประนามพระอง,องค์สมเด็จพระบาทีบแก้วบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เสื่อมทราม <c oughs> แต่ว่าการจะทำยังไงก็ตามพระพุทธเจ้าจะเสื่อมทรามและเสียหายไม่ได้ทั้งนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเข้าสู่พระปรินิพ์พานไปแล้ว เราจะนั่งนินทาว่าร้ายพระพุทธเจ้าเสยเพียงใดก็ตามทีไอความชั่วมันก็ตกอยู่กับตัวของบุคคลผู้พูดฝ่ายเดียว <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่านินทาไปสังสารคำว่านินทาและสนเสริญเป็นความชั่วของบุคคลที่เกิดมาผลที่เขาจะพึงได้รับในปัจจุบันนั่นก็คือความเสียหาย เขาเสียหายกันตรงไหนและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะพูดให้ฟังคือเสียหายพระเสียเวลาประกอบกิจกรารงานของเขาถ้าเขาจะเอาเวลาที่เขามันนั่งนินทาพระพุทธเจ้าประกอบงานให้เป็นประโยชน์เขาก็จะมีคุณมีประโยชน์มีทุนทรัพย์ขึ้นมามากสมมติว่าเขานั่งนินทาวันละหนึ่งนาที ถ้าสิบวันมันก็สิบนาทีร้อยวันร้อยนาทีปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันสิ้นเวลาการงานไป็นสามร้อยหกสิบห้านาทีถ้าลองคิดว่าเวลาสามร้อยหกสิบห้านาทีนี้ถ้าเขาจะถอนหญ้าหน้าบ้านเขานาทีละหนึ่งต้นหญ <c oughs> ้าที่มันรกอยู่มันก็จะเตียนไปสามร้อยหกสิบห้าต้น เห็นไหมบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนท่านผู้ถูกนินทาไม่มีความเสียหายแต่ว่าบุคคลที่นินทาเท่านั้นมีแต่ความเสียหายเมื <c oughs> <c oughs> ่อการนินทาไม่ได้อะไรแล้วก็เสียผลประโยชน์ของตนต่อทีนี้ไปเรามาพูดถึงว่าอุปนิสัยคือจริยาขององค์สมเด็จพระทศพลบรมมิาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> ที่พระองค์ทรงให้ทานกันหาแลชาลีนี่เป็นประเพณีของบุคคลที่จะเป็นพระพุทธเจ้าทุกท่านเพราะมีกฎเกณฑ์บังคับว่าท่านที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ต้องเสียสละใหญ่ <c oughs> คือเสียของที่รักที่สุดของตัวนั่นก็คือบุตรทินดาและปัญญาเป็นต้น เอราะิงสิ่งทั้งสมเรการนี้บรรดาประชาชนทั้งหลายมีความรักกันมากนี่คนที่จะเป็นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องเป็นนักเสียสละเพ <c oughs> ราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าที่เกิดมาแล้วสงวเคราะห์บรรดาพุทธบริษัทพระองค์ไม่มีค่าจ้างดังวันใดๆ แม้แต่เทศให้จะบบ้าวบัังก็ไม่มีค่าจ้างเหมือนกับพระสมัยปัจจุบันสิ่งที่จะตอบสนองตอบสนองคุณท่านนั่นก็คือความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัทโรงมีความพอใจอยู่เพียงนั้นถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังมีผลตามความประสงค์ขึ้นหนึ่งไม่ทําความชั่วทั้งหมด สองทำแต่ความดีสามรักษาจิตใจใชำระจิตใจของตนเองให้สะอาดบริสุทธิ์จากตกรรมที่เป็นอกุศลน, <c oughs> นี่องค์สมเด็จพระทศพลต้องการผลที่ตอบสนองเพียงเท่านี้นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระทรงสวัสด์ที่บำเพ็ญบรารมีมาั้งเสียสงไข่กำไรแสงกลับ <c oughs> ต้องการผลเพียงเท่านี้ไม่ใช่ค่าจ้างรางวัลใครเขาจะนินทาว่าร้ายนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสตร์สัมดาสมาสุทธตเจ้าไม่ได้คำนึงถึงเพระพระองค์ทรงทราบอยู่แล้วว่าเขาจะนินทาแบบไหนก็ตามถ้าพระองค์ทำดีพระองค์ก็ไม่ทรงเลวไปตามคำเขาว่า แต่ถ้าหากว่าเขาพระองค์เลวแล้วใครจะชมสักเท่าไรก็ตามทีพระองค์ก็ไม่ดีตามคำชมและนี้กฎเกณฑ์แห่งการเป็นพระพุทธเจ้าจะต้องสละลูกละเมียเป็นทานถ้ายังไม่สละลูกไม่สละเมียเป็นทานเพียงใดท่านผู้นั้นจะถือว่าเป็นพระพุทธเจ้ายัางไม่ได้ จะไม่มีโอกาสได้บรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณและโดยปกติลูกและเมียทั้งสองฝ่ายนี้ถ้าสร้างกรรมดีเข้าไว้ก็จะไม่ต้องทุกขทรมานอะไรดูตัวอย่างเช่นพระนางมัตสีเมื่อองค์สมเด็จไปจินสเีเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรหนอ่อพระบรมพงโพธิสัตว์ เมื่อให้ลูกเป็นทานไปแล้วต่อมาองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วก็ให้นางมัสีเป็นทานสละเมียเป็นทานไปอีกตอนสละเมียเป็นทานนี้ความจริงพระนางมัสีไม่มีกรรมใหญ่ที่จะเข้าสนองผลก็เป็นเหตุให้ทิปะ์อจของพระอิน์บรรดุกมพลศิราอาจเคยอ่อนประดุจหนึ่งว่าสมรีแข็งกรนด้างขึ้นมา ถ้าวเธอมีความสงสัยว่าเหตุอะไรจะเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้มีบุญก็ท <c oughs> รสงทัตอุปนิสัยความนึกคิดขององค์สมเด็จพระจอมไตรในสมัยที่เป็นพระเวสสันดรว่านอบัตินากรจะต้องสละพระนามสีให้เป็นของคนอื่นและพระนามสีนี้ก็เป็นคุณคนคู่บารมีพระองค์สมเด็จพระจินสีมานาน เป็นกษัตริย์และก็เป็นคนดีถ้าให้ไปกับคนอื่นที่เป็นสิเมนิสัยหร,หรือมีสัญชาติเป็นทาสทาสีก็ไม่เหมาะสม <c oughs> ควรที่พระองค์เองจะต้องสเสด็จไปรับเสียเองดังนั้นพระอินมีความกรุณานในพระน,นางมาสัสีเพราะอาศัยความดีที่สั่งสมบารมีมามาก เป็นคู่บารมีขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระอินทร์ยังได้แปลงเป็นครามลงมาขอพระนางมัตสีองค์สมเด็จพระจินสีก็สรงระทานให้ก่อนที่จะประทานให้ก็แจ้งกันนางมัตสีว่าอันนี้เป็นจริยาของบุคคลที่จะได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องให้ลูกและพัญญาเป็นทาน ขอนงครานจงอยากขัดข้องเลยจุโมทนาด้วยเมื่อพนางมาสีทรงทราบเจดนาขององค์สมเด็จพระจินสีก็ไม่ว่าอะไรตามใจทุกอย่างยอมไปตกอยู่ในอำนาจของพราามและองค์สมเด็จพระพิจิตมานเวลาที่เป็นพระเวสสันดรก็นำพนางมาสีมาและนั่งใกล้ทพนพราหมณ คือที่เขาเรียกกันว่าอินดะพราม <c oughs> คือพระอินแปลงตัวเป็นพรามเมื่อเข้ามาใกล้แล้วจึงเด้หลังน้ำทิโนโนทกให้ตกลงบนฝ่ามือสแสดงทิ่งการให้เมื่อเป็นอย่างนี้การให้จริงๆที่ว่าจบกันไปหมดเกมแห่งการให้ เมื่อพระอินทร์รับพระตาราชทานบรรนางมาสีแล้วจึงได้กล่าวถวายองค์สมเด็จพระบัณฑตแก้วเมื่อเวลานี้พระนางมสสีเป็นเป็นสิทธิคุ้ม้่าพระพุทธเจ้าแต่ว่าข้าพระพุทธเจ้าขอถวายคืนเขาไว้แต่ขอพรว่าถ้าจะให้พระนางมาสีกับใครแล้วก็ต้องขออนุญาตข้าพระพุทธเจ้าก่อน เมื่อข้าพระพุทธเจ้าเป็นเจ้าของแต่การมอบไว้นี่ก็ให้เป็นสิทธิในการใช้สอยอยู่ร่วมในฐานะสามีพัญญาก็ได้หรือว่าจะรับไว้เป็นคนใช้ก็ได้ห้ามบุคคลอื่นทั้งหลายที่จะมาขอต่อถ้าใครมาขอต่อแล้วก็ต้องขออนุญาตก่อนเมื่อข้าพระพุทธเจ้าไม่อนุญาตองค์สมเด็จพระบรมโลกก็น่าจะให้ไม่ได้ องค์สมดเด็จพระจอมไตรในสมัยนั้นที่เป็นพระเวสสันดรก็ทรงรับ <c oughs> นิรันบรรดาท่านพุทธบริษัทมื่มดูพระน,นางมัตสีที่ถูกให้แต่กฎข้องกรรมเดิมที่นางทําไว้กรรมชั่วมันไม่มีก็เป็นเหตุให้ที่ประอาดของท้าวโกศีสกเทวราชแข็งกันด้างเป็นเครื่องเตือนใจเป็นเหตุให้นางมัตสีไม่ต้องไปอยู่กับพรามณ์ แต่ความจริงไปอยู่ก็ไม่เป็นประโยชน์พระพรามนั่นเป็นพระอินเมื่อพระองค์ทรงพระราชทานพระนางมาสีให้เป็นชายยาของพรามพรามถวายแล้วพรามยิงได้แสดงความจริงกับองค์สมเด็จพระบาททีพแกวแปลงจากกลายจากความกลับมาเป็นพระอินตามเดิมแล้วก็ประกาศให้ทรงทราบว่าข้าพเจ้าคือพระอินท นางมัตสีเป็นของข้วเจ้าพราะองค์จะให้ใครไม่ได้เด็ดขาดเมื่อองค์สมเด็จพระบรม,มโลกกนนาถทรงรับรองแล้วจึงได้ขอพรกับพระอินแปดประการพรแปดประการนี้ก็คือหนึ่งขอได้เข้าครองพระราชฐานตามเดิมสองให้รับความกรุณาเมตตาจากพระราชวิดาพระราชมารดาและบรรดาประชาชนทั้งหลายเป็นต้น เป็นอนมาพรอแปดระการไม่ต้องกล่าวกันเราไม่ํ้มาโทษอัตรพรไม่ไม่เทศอัตรพรกันอัตรพรคือพรแปดระการที่ขอจากพระอินทไม่ได้เทศเรื่องนี้ <c oughs> <c oughs> นี่เรามาคุยกันถึงหนึ่งร,รมของบุพกรบุพกรรมของกันหาและชาลีที่ชาวบ้านชอบโจมตีว่าพระเวชนดรเห็นกับตัวมากไม่เห็นกับความลำบากของลูกลรเมีย แต่ว่าคนที่พูดนั้นถ้าไม่ทราบความจริงก็ไม่น่าจะตำหนิท่าน <c oughs> แต่คนเราลงโง่สิอย่างเดียวตำหนิกันไม่ได้แต่คนที่จะตำหนิดได้นั้นก็ต้องเป็นคนที่ไม่โง่แต่ว่าคนโง่แล้วไม่รู้ตัวโง่อวดฉลาดอย่างนี้เขาเรียกกันว่าโง่แกมหญิงไม่ว่าชายและหญิงแช่อะไรไม่ได้ทั้งหมด แต่องค์สมดเด็จพระบรมสุคตทาไม่ได้ตําหนิเนี่อาตามาก็ไม่ตําหนิแต่พูดให้ฟัง <c oughs> ว่าโง่จริงๆนี่น่าสงสารถ้าโง่แกมหญิงนี่ไม่น่าสงสารเลย <c oughs> นี่เรามาพูดกันเรื่องพระกันหาราชาลี <c oughs> เมื่อพระราชาบิดามอบหมายตนเองนี้ให้เป็นสิทธิของของใครละ่ะของตาชูชก <c oughs> เมื่อตาชูชกได้กันหาชาลีเป็นสิทธิแล้วตาแก่ผู้ใจแกล้วแทนที่จะปลอบโยนกันหาในชาลีเป็นการหน้าอ,อกเอาใจ,จากลับมีความคิดเสื้อใหม่ว่าเด็กทั้งสองคนนี้เป็นลูกของกษัตริย์ถ้าเราจะเอาใจเธอทั้งสองคน ะนน้ามนก็จะทน,นงตัวเมื่อไปอยู่กับเราก็จะถือว่าตนเป็นลูกกษัตริย์จะกลายเป็นนายของเราเข้าไปนี่เป็นอย่างนี้จึงตั้งอารมณ์เสียใหม่ว่าเราต้องคมขี่คมขู่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉะนั้นตาชูโชคได้นำเทววันมาผูกมือทั้งสองของกุม,มารายกุม,มารี แล้วก็เขียนตีฉุกรชาติใช้อำนาจให้เด็กทั้งสองกลัวนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทต, <c oughs> ตอนนี้เองที่บรรดาท่านนั่งหลายหลายท่านด้วยกันโจมตีองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาว,ว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวสร้างความช่วยแก่บุคคลอื่นเพื่อความดีของตน นี่ความจริงถ้าเขารู้จักองค์สมเด็จพระทศพลเขาก็คงไม่พูดแบบนั้น <c oughs> แต่ว่าเราเอาขนมอะไรไปป้อนให้ควายกินละบรรดาท่านพุทธบริษัทควายที่จะมาชอบทองหยิบฝอยทองนั้นมันไม่มีหรือว่าหายขนมเค็กอย่างดีขนมอะไรก็ตามมาป้อนให้กินควายมันก็ไม่ชอบ <c oughs> ต้าวายมันชอบอยากข้อนี้มิุประมาณชั้นใดเมื่อคนที่โง่แกมยิงมันก็เหมือนกันบรรดาท่านพุทธบริษัทชอบคิดแต่สิ่งที่ชั่วร้ายส่วนที่เป็นความดีที่เป็นเหตุแห่งความสมบายใจเขาไม่ชอบคิ่กัน <c oughs> ตอนนี้ก็จะมากล่าวถึงบุพกรรมของกันหาและชาลี เรื่องนี้มีเคยมีพระถามพระพุทธเจ้าในการที่เรื่องเล่าของพระเ,เล่าเรื่องของพระเวสสันดรเมื่อองค์สมเด็จพระชินวร์ทรงเล่าเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วบรรดาพระสงฆ์ที่ในกราบทูลองค์สมเด็จพระบาททีพแก้วว่ากันหาราชาลีทั้งสองสีนี้ชีช่ว่าเป็นขัติยารา <c oughs> เป็นบุตรกษัตริย์เป็นคนมีจริยาดีแสดงความเคารพนบนอบอ่อนโยนกระตาชูชกเลยดีแต่ว่ามาองค์สมเด็จพระจินาสีพระองค์สมราชทานแล้วทำไมชูชกจึงได้ทำอย่างนั้นองค์สมเด็จพระพักวันจึงได้มีพระพุทธิธกาตรัสว่าพิกเวดูก่อนพิสุตต้งหลาย <c oughs> เหตุเดียเกิดขึ้นเช่นนั้นก็เพราะสายกรรมเก่าของกันหาละชาลีเดิมทีกันหาละชาลีเป็นลูกของชาวบ้านคือชาวนาธรรมดาตาชูชกตัวแก่เท่าชรายคนนี้แกเป็นควายแก่เมื่อต้นข้าวขึ้นมาใหม่ๆบิดาและมันดาให้สองสีนี้ไปเฝ้าต้นข้าว เพื่อกันควายไม่ให้เข้ามากินเล้วเด็กคนนี้เผลอสองคนนี้เผลอมาอะไรเจ้าควายแก่ก็ย่องเข้ามากินเมื่อน,นั้นบรรดาท่านบิดาละมานได้ก็ดูว่าเด็กทั้งสองนี้บ้างเคี้ยนตีบ้างหาว่าละเลยในหน้าที่เมื่อจะไล่จะปลาสักเท่าไรก็ตามทีเจ้าควายแก่ตัวนี้มันไปไม่ไกล ทำทีมันว่าหันหน้าหน,นีไปแล้วกินหญ้าอยู่พอชมตรูทต้องสองกุม,มารถืออไไรมันก็ย่องมากินเปิ้งข้าวอ่อนเหมือนนั้น <c oughs> เป็นเหตุให้สองกุม,มารมีความโกรธยิ่งได้พากันจับเอาควายตาเท่าควายเท่าตัวนี้ไปผูกไว้กับต้นไม้เพื่อเชือกผูกที่สะพายแล้วก็ผูกติดก,กับต้นไม้ สองคนพี่น้องช่วยกันหาไม้เรีวหนามมาตีควายแก่ตัวนี้เสียจนน้ำจนฉ่ำน้ำใจเรียกว่าจนพอใจแล้จึงปล่อยควายแก่นี้ไปนี่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า <c oughs> เพราะกรรมในอดีีที่กันหาละชาลีตีควายแก่ กรรมนั้นมันมาสนองเธอทั้งสองเออเจ้าควายแก่ตัวนั้นมันมาเกิดเป็นชูชกและนี้เมื่อมอบหายหมายให้แก่ชูชกแล้วกรรมเก่ามันเข้าสนองใจทําให้ชูชกเห็นผิดคิดในใจว่าเราต้องปราบปรามให้เด็กคนนี้เข็ดซะก่อนกลัวเราไม่ใช่นั้นแล้วแต่อยู่กับเราก็จะทําทตัวเป็นนาย เพราะจะถือตัวเป็นว,ว่าเป็นลูกเจ้าเจ้าใหญ่ในโตนี่และบรรดาท่านพุทธบริษัทความสงสัยของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายในเรื่องนี้ก็คงจะหมดไปหรือไม่หมดก็ตามใจเพราะบุคคลที่สอนได้นั้นก็มีอยู่สามขั้นด้วยกันคืออุคติตันยูมีปัญญาดีมาก แนะนำแต่เพียงหัวข้อก็มีความเข้าใจคนระดับที่สองรองลงม,มานั้นไซก็คือวิปจิจันยูคนประเภทนี้องค์สมเด็จพระบรมครูบอกว่าแนะนำหัวข้อเขาไม่เข้าใจจะต้องอธิบายนิดหน่อยจึงจะเข้าใจคนประเภทที่สามเรียกว่าเนยยะ คนประเภทนี้จะสั่งสอนเท่าไรก็ไม่สามารถจะเป็นพระอเรเียเจ้าได้ <c oughs> แต่ก็มีความดีเข้าถึงไตรสรณาคมมีสินห้าบริสุทธิ์ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีจัดเป็นกัญญาในชนคม่ว่าคนดีหรือว่าคนงามแต่คนประเภทที่สี่คือปะทะประมานแปลว่ามีบทบาทอย่างยิ่ง <c oughs> บุคคลประเภทนี้จะเป็นชายจะเป็นหญิงจะศึกษาวิชาการสูงขนาดไหนก็ตามก็มีความโง่เป็นปกติเรื่องความดีเรื่องบุญเรื่องกุศลทำตนแล้วบุคคลอื่นให้มีความสุขบุคคลประเภทนี้ไม่เคยคิดแล้วก็เป็นคนไร้เหตุไร้ผล ไม่ยอมรับทราบผลของบุคคลผู้ใดเหตุผลจะเป็นรายการใดฉันไม่ฟังฉันต้องการอย่างเดียวคือคัดค้านให้มันพินาศไป <c oughs> แม้แต่ประเทศชาติของตนที่กำลังเป็นไทยไม่ใช่ธาตบุคคลประเภทนี้ก็กพยายามทำลายชาติให้วินาศในการขายชาติให้แก่ศัตรู ความจริงตัวเองของเขาเองเขาไม่รู้หรอกบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าการขายชาติของเขามันจะมีผลร้ายสักเพียงใดญาติพี่น้องของเขาทั้งหลายที่เกิดอยู่ในประเทศไทยก็จะพากันลำบากตัวเขาเองที่ถูกป็่อยยอบอกว่าถ้ายึดประเทศชาติอื่นเขาจะที่จ้างเขามา ยึดประเทศไทยได้มาไรเขาจะให้เป็นใหญ่แล้วว่ใครที่ไหนเหล่าทันบรรดาพุทธบริษัททตหไหยเขาจะให้คนจางรายประเภทนี้ปกครองประเทศ <c oughs> แม้แต่บ้านพ่อบ้านแม่บ้านปู่ย่าตายายของเขาเขายังทรยศได้แล้วเจ้านายผู้จ้างเขาเป็นอะไรที่เขาจะไว้วางใจเรื่องการไว้วางใจอมไม่มี ในที่สุดคนอปรีพวกนี้ก็จะต้องตายโหงไปตามๆกันนี่เราพูดกันเรื่องกรรมนะกรรมของันหาชาลีเป็นเช่นใดคนที่สร้างกรรมชั่วไว้ผลกรรมก็จะต้องรับเหมือนกันที่นำผลกรรมมากล่าวกัวกบบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็ให้มีความเข้าใจในกฎของกรรมที่เป็นความดีหรือความชั่ว <c oughs> เพราะท่านหนึงหลายจงระมัดระวังตัวจงอย่าคิดว่ากรรมชั่วนิดหน่อยมันจะไม่ผลตามมีองค์สมเด็จพระทศพลกล่าวถึงกฎของกรรมของกันหายและชาลีความจริงถ้าจะคิดกันไปดูอีกทีเจ้าควายตัวนี้มันมันลักข้าวเขากินการลงโทษประเภทนั้นควรจะมีผลสนองกันกล่าวคือหายกันไป <c oughs> แต่ความจริงมันไม่ได้เป็นเช่นั้นมันไม่หายดิมันติดตามมาเล่งกันหาชาลีเข้าในชาติสุดท้ายตอนนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาเป็นพระเวสสันดรน,นอกพระบรมพงโพธิสัตว์และขอบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้ฟังแล้วจำไว้ให้ดีด้วยจงอา่าคิดว่ายุงตัวเล็กๆมันเป็นเด็กฆ่าแล้วไม่บาป หรือที่เขากล่าวกันบอกว่าสัตว์ทั้งหลายเกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาฆ่ากิ่งกันแล้วกรรมทั้งหลายเหล่านี้นั้นมันก็ไม่ห่ให้อภัยกับบุคคลผู้ฆ่าเหมือนกัน <c oughs> ต่อไปในชาติเบื้องหน้าถ้าเกิดใหม่ก็ต้องฆ่ากันไปฆ่ากันมาฝ่ายกันฆ่าอยู่แบบนั้นเช่นเจ๊กกับหมูเจ๊กกับไก่เป็นต้น นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและดูในการต่อไปเพื่อเรื่องนี้เป็นเรื่องของเทวดาการที่ชูชกจะรู้ว่ากันหาชาลีอยู่ที่ไหนก็เป็นเรื่องของเทวดาช่วยที่นางผุธขอโทษนางอะไรละ่ะที่เป็นเมียของชูชกอมิตตนา อยู่ๆเธอก็โกรธชูชกขึ้นมาหาว่าจะว่านด่าเธอเธอปฏิบัติความดีกับชูชกมากมดีเกินหน้าไปเป็นเหตุให้บรรดาสาวสังกันันในคือหญิงเจ้าบ้านแถวนั้นถูกผัวไปต่อว่าว่านางมิตรดาเขามีผัวแก่เขายังมีความดีสร้างความดีให้แต่สามีมีความสุข ส่วนตนเองเป็นสามีพัญญาอายุไล่เลี่ยกันแต่ไม่ปฏิบัติตามนั้นทาไม่มีความทุกข์เมืม่อมรรดาหญิงท่านหลายเหล่านั้นพากันได้รับการกระทกกบกระเทือนถูกด่าว่าจากสามีจึงได้มากโกรธนางมิตนดานี่เป็นนิสัยผ่านมันด่ามาว่ามาพูดไปชดไปชันอยากจะให้นางมิตตนดานี่นั้นไปเสียจากที่นั้น ตัวจะได้มีความสุขสามีจะได้ไม่ว่าไม่ด่าไม่ทุกไม่ตี <c oughs> และนางมิตนดาเมื่อถูกหญิงทั้งหลายแล้วนั่นว่าไปชดไปชันใจก็นึกขึ้นมาว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระทงทันพระเวสสันดรหน่อพระบระมพงโพธิสัตว์ออกสู่พิเนศก,กรมจะต้องให้บุตรปัญญาเป็นทานความจริงนางไม่รู้เรื่อง เพราะบ้านเมืองสมัยนั้นไม่มีวิทยุไม่มีหนังเสือพิมพ์แต่ที่นางรู้ขึ้นมาได้ก็เพราะเจ่าเทวดาเขาดนใจ <c oughs> ให้พูดไปแบบนั้นให้ชูชกไปขอสองกุมามานี่เป็นเรื่องของเทวดาเขาแนะนำถ้าหากว่าพระเวสสันดนไม่มีโอกาสให้สงฆ์ุมานเป็นทาน <c oughs> พระเวสสันดรก็ไม่มีโอกาสที่จะได้บรรลุระสัาม,มาสัมโพธิญาณได้แล้วเมื่อกันหายคาลีทั้งสองสีนี่ใช้ถูกทูชกทรมานไประหว่างทาง <c oughs> ก็ปรากฏว่าเทวดาก็เข้ามายุ่งอีกคือหมายความว่าเทวดาเมื่อเวลากลางคืนก็แปลงเป็นพระเวสสันดรอ,องค์หนึ่งแปลงเป็นพระนางมัสสีองค์หนึ่ง ไม้สองกุมานอนบนตักปพระถมพยายามบานจนหลับไปพอตื่นขึ้นเช้าทั้งสองเทวดาก็หายไปชูชกลากไปคราวนี้เทวดาผู้เป็นเจ้ากี้เจ้าการก็เลยทายชูชกหลงทางไปหาพระเจ้าปู่เมื่อไปหาพระเจ้าปู่ใกล้ๆพระเจ้าปู่เห็นเข้าพระเจ้าปู่จึงได้ให้อำมาต์ทั้งหลายไปตามเข้ามาเพื่อจำได้ว่าเป็นหลาน ว่าไอ้ใครหนอมันลักแหลงของเรามานี่ไปจับมันเข้ามาเมื่อพระเจ้าปูนนะเห็นพบพระเจ้าหลานแล้วจึงไดเรียกสายหลานแก้วทั้งสองให้ขึม้มนานั่งบนตักตอนนี้เทวดาก็สร้างความเมตตาขึ้นมาอีก <c oughs> และก่อนที่พระเวสสันดรจะไป <c oughs> ก็เทวดาโดนใจให้ถูกไล่ นี่ตอนนี้เทวดาก็ดนใจให้บรรดาพระเจ้าปู่พระเจ้ายาคือพระเจ้ากรุงสนชัยกับพระนางผทษดีคิดถึงพาะเวสสันดรบรรดาประสบนิกรทั้งหลายที่เคยโกรธก็ไม่โกรธที่เจ้าบ้านเขาโกรธก็เทวดาแกล้งดนใจให้โกรธนี่มันเรื่องของเทวดาปราตนาจะให้พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าให้ได้ให้บำเพ็ญบำเพ็ญบารมีให้เต็ม <c oughs> เมื่อเด็กทั้งสองพบพระเจ้าปู่พระเจ้าญาติแล้วจึงได้บอกว่าพ่อตีราคามาถ้ายังไม่ชำระนี่ก็ยังไม่เป็นไทยยังเป็นท่ายของทูชกอยู่สมเด็จพระเจ้าปู่จึงได้มีพระมาหากรุณาธิคุณอนุญาตให้นำเงินนำทองมาถ่ายหลานแล้วก็เลี้ยงดูชายชกทูชกจนอิ่มหน,นำสาราญ เมื่อแกกินมากเข้าไปธาตุย่อยไม่ไหวเพราะเป็นเ้าทานมานานไม่เคยกินของดีๆในที่สุดตาชูชกนี้แกก็ตายเพราะธาตุไม่ย่อยพระเจ้ากรุงสนชัยจึงบอกให้คนทั้งหลายประกาศหาญาติของตาชูชกก็หาญาติไม่ได้เป็นอันบริสัทย์สมบัติทั้งหลายที่ยกให้ชูชกก็ตกเป็นของหลวงไป และยังถามสองคนมานว่าบิดามารดามีความสุขหรือการใดเด็กทั้งสองก็บอกว่าบิดามารดามีความทุกข์มากล <c oughs> ระบาทด้วยความเป็นอยู่และการบริโภคฉะนั้นพระเจ้ากรุงสนชัยบรมกรษัตริย์พระบาทเท่าเธอจึงสั่งเจ้าตุรงกาเสนายกกองทัพไปรับพระเวสสันดรกลับเข้าเมืองนี่เรื่องมันแค่นี้ละมันดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> อีกคนก็โจมตีพระวเวสสันดรจะเห็นกระเขาด้วยเลยจงพายกันร,รับทราบกฎโคงกรรมว่ากรรมเล็บเ,เล็กน้อยมันย่อมให้ผลใหญ่อระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็ขอยุติวติว่าจะเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแดบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี